ลักษณะของตัวงบประมาณบ้านเราเป็นยังไงพี่เสก
อืม
มันจะปรับได้เยอะไหม
ครับ
นะฮะเขาบอกว่าเป็นรายจ่ายนะครับของหน่วยรับงบประมาณเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะเป็นรายจ่ายบุคลากร ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์
โอ้
รายจ่ายงบกลาง สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รายจ่ายเพื่อชำระหนี้ภาครัฐอีก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ และรายจ่ายสำหรับหมุนเวียนอีก เจ็ดจุดสี่
โอ้โห
ถือว่าไม่เยอะ
เออ
ถือว่าเงินที่มันจะต้องใช้เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
ครับ
มันด้วยด้วยเป้าหมายของมันเองก็อาจจะอยู่ในงบกลางหรือว่าเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสักยี่สิบสองบวกสิบเจ็ดก็สามสิบกว่า
อืม ครับ
ก็พอได้อยู่
อืม
แต่เขาเองก็ต้องกันบางส่วนไว้เพื่อให้มันมีความระมัดระวังในการใช้
อืม
เพื่อเหตุฉุกเฉินด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าหลายฝ่ายก็บอกว่ามันจะต้องทำมากกว่านี้
ครับ อืม
นะฮะต้องต้องเข้าไปปรับให้ตัวงบประมาณเนี่ยทำมากกว่านี้แต่ว่ารายจ่ายพูดง่ายคือรายจ่ายประจำกับรายจ่ายบุคลากรนี่ก็กินเข้าไปจะเกินครึ่งละ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะรื้อทำใหม่หมดอย่างที่หลายคนอยากเห็นก็คือ Zero Budgeting System เนี่ย
อืม
อาจจะยังยากอยู่
อืม
อาจจะยังยากอยู่อันนี้งบประมาณปีที่แล้วนะครับปีหกเจ็ดนะของปีหกแปดใกล้เคียงกันนะครับของปีหกเก้าเดี๋ยวเราต้องรอดู
ครับ